สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นไม้ประทับจิตมาแล้วนะคะอ่าวันนี้นะคะ จิตใสนะคะจะมา แนะนำนะคะหรือมาพูดถึงนะคะสิบสองต้นไม้นะคะที่ปลูกแล้วรวยนะคะ ปลูกแล้วเสริมการเงินอ่าปลูกแล้วเสริมดวงนะคะอ่านำสิ่งดีๆมาให้กับผู้ปลูกนะคะอ่าวันนี้เราเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้ก็คือนะคะ ต้นอ่ารวยโชคนะคะ หรืออีก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโคตรรวยนะคะอ่ะอันนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะอ่ะ ใบจะมี ใบจะเป็นสีเขียวนะคะอ่าตรงนี้จะออกสี สีเขียวอ่อนนิดนึงนะคะ ต้นนี้ชอบแดดรำไรนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ สามารถปลูกในบ้านได้นะคะ อันนี้ชื่อว่ารวยโชคปลูกแล้วจะเสริมโชคลาภด้วยนะคะอ่า อันนี้สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ได้นะคะอ่า ชอบแดดรำไรนะอ่าต้นที่หนึ่งผ่านไปนะคะ รวยโชคอ่าต้นต่อมาเป็นต้นที่ขายดีนะคะอ่าเป็นยอดนิยมจริงๆนะคะ อันนี้เรียกว่านะคะ ต้น เศรษฐีรวยทรัพย์ หรือเศรษฐีเรียกทรัพย์นะคะ อ่าจะเลี้ยงคล้ายๆกับรวยโชคนะคะ แต่ใบเขาจะมีความสีเขียวอ่อนลงมานิดนึงนะคะอ่าอยู่ในกระถางแปดนิ้ว ชอบร่มรำไรนะคะ แดดรำไรนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ หรือว่าเศรษฐีเรียกทรัพย์นะคะอ่าผ่านไป ต้นต่อมาคือต้นอะไร ต้นต่อมา คือ อันนี้เหมาะมากเลยกับสายหวานอ่าเพราะเขาแบบว่าสีชมพูออกอมชูเขาเรียกว่าสีโอรสนิดนึง มีสีเขียวอ่อนเหลืองแซมอ่ะสำหรับสายหวานเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบสีละมุนละมุนหวานหวานหน่อยก็แนะนำเลยนะคะ สีสันละมุนตาแล้วนะคะ ที่สำคัญชื่อเพราะมากนะคะ นั่นก็คือชื่อต้นรวยรายวันนะคะอ่าเป็นไงสีสวยมากนะคะ อันนี้ก็ชอบร่มลำไรนะคะ เสริมการเงินนะคะ เป็นอีกต้นที่ได้รับความนิยมนะคะอ่า ปลูกแล้วเสริมการเงินนะคะ เมื่อเรารวยรายวันแล้วต้นต่อมาคือต้นอะไร ต้นต่อมาคือต้น เศรษฐีรับเงินนะคะ เศรษฐีรับเงิน เศรษฐีรับทองนะคะ ใบจะมีสีเขียวแล้วแซมด้วยชมพูจุดๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไม้ด่างนะ เป็นลายของเขานะ แรกๆเขาก็จะเป็นสีออกขาวๆนะคะ พอนานไปสักพักโตเต็มที่ใบจะออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีรับเงินเศรษฐีรับทองนะคะ ตัวนี้สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำหรือแยกหน่อนะคะอ่าเป็นไงสีสวยใช่ไหม ต้นต่อมานะคะ ต้นเสริมบารมีนะคะอ่ารวยแล้วก็อย่าลืมเสริมบารมีนะคะ อันนี้นะคะ ใบจะมีความสีเขียวแล้วก็ตรงกลางจะออกสีเหลืองถึงสีเขียวอ่อนนะคะ เสริมบารมีนะคะ เป็นอีกต้นที่ได้รับความนิยมนะคะ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ ตัดตรงนี้ชำหรือว่าจะแยกหน่อก็ได้นะคะ อันนี้เสริมบารมีนะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ชอบร่มลำไรนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ดูแลง่ายนะคะ ต้นต่อมาเรามีเงินแล้วเราก็ขาดไม่ได้ที่เราจะ ออมเงินกันใช่ไหม เรียกว่าต้นออมเงินนะคะ ต้นออมเงิน สามารถเลี้ยงแบบแช่น้ำได้นะคะ อันนี้ ต้นออมเงินอ่ะใบจะออกสีเงินเงิน ตรงกลางจะเป็นขีดสีชมพู เรียกว่าออมเงินนะคะ หลังจากมีเงินแล้ว นอกจากเราจะออมเงินแล้ว เราก็จะออมทองกันด้วยใช่ไหมอ่า ต้นต่อมาคือต้นออมทองเนี่ยค่ะ ใบจะออกสีทองทองนะคะ จะสีออกสีเขียวอ่อนไปสีเหลืองอ่าสีเหลืองทองนี่ก็คือออมทองนะคะ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ หรือไม่ก็เขาจะแตกหน่อเนี่ยค่ะ อันนี้กำลังแตกหน่อนะ ออมทองนะคะอ่าออมทอง ต้นต่อมาอ่ากำลังเป็นที่นิยมนะคะ ก็ยังเป็นที่นิยมต้น ทรัพย์มงคลนะคะ ทรัพย์มงคลอ่าใบมีสีแดงนะคะ สีแดงสดแล้วก็ผสมเขียวผสมน้ำตาลอ่าเป็นมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ ออม อันนี้ ทรัพย์มงคลนะคะ มีดอกนะคะตัวนี้ ทรัพย์มงคล ต้นต่อมาเป็นต้นอะไร ต้นต่อมาอ่ะเพชรน้ำหนึ่งนะคะอ่าออกสีเขียวสีขาวนะคะ สี เขียวแล้วก็ผสมกับสีขาว ออกไปโทนเหลืองนะคะอ่ะก็จะมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของเขานะคะ อันนี้ก็คือต้น เพชรน้ำหนึ่งนะคะอ่าเมื่อเมื่อสักครู่บอกชื่อผิด เพชรน้ำหนึ่งนะคะ อันนี้อ่าลองหามาปลูกกันนะคะ ดูแลง่ายชอบร่มรำไรนะคะ บอกเลยว่าของมันต้องมีนะ เป็นหนึ่งแล้วต้นต่อมาอ่าต้นนี้ ดูแลง่ายอ่าเป็นไม้โชว์ใบนะ เศรษฐีเงินหนานะคะ เศรษฐีเงินหนาอ่ะอันนี้ดู เศรษฐีเงินหนาใบจะหนานะคะ เป็นยาวๆ มีสองแบบนะ อันนี้เป็นใบแบบยาวรี แต่บางต้นมันจะใบกว้างๆนะคะ เศรษฐีเงินหนาอ่ะชอบร่มรำไรนะคะ เชื่อว่าปลูกแล้วนะคะ จะช่วยเสริมดวงนะคะ ทำให้ร่ำรวยอ่าต้นต่อมา ขาดไม่ได้นะคะ เรียกว่าต้นโชคเศรษฐีอ่าหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ต้นฟิโลมะละกอแคะนะคะ ฟิโลมะละกอ อันนี้เลี้ยงไว้นานแล้วลำต้นก็จะโตหน่อยนะคะ ฟิโลมะละกอแคะ โชคเศรษฐีของเรานะคะ อันนี้ชอบร่มรำไรนะ ชอบต้องเขาเรียกว่าต้องต้องมีนะคะ ของมันต้องมีจริงๆ ต้นสุดท้ายของเรานะคะอ่าบอกเลยว่าต้องมีอันนี้รวยไม่เลิกนะคะ รวยไม่เลิกอ่ะบางท่านนะคะ ปลูกแล้วถ้ามันออกดอกอันนี้ดอกร่วงไปแล้ว จะมีโชคลาภนะคะ บางคนก็ถูกหวยเนาะแต่อย่างจิตนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วงที่เขาออกดอกคือยอดขายเราจะแบบว่าขายดิบขายดีจับอะไรก็แบบเป็นเงินเป็นทองนะคะ อันนี้รวยไม่เลิกนะคะ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการ แตกหน่อนะเนี่ยเลี้ยงไว้นานเขาก็จะเริ่มมีหน่อ นะคะหน่อเล็กๆอ่ะเราก็แยกได้ หรือจะเป็นปักชำใบก็ได้นะคะ อันนี้รวยไม่เลิกเนาะค่ะ นี่นะคะก็เป็นต้นไม้มงคลที่อยากมาแนะนำนะคะ ปลูกแล้วรวยปลูกแล้วเสริมมงคลนะคะ รีบหามาปลูกกันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ มีอะไรก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ